สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้ พีเพมารีวิวเจ้าตัว Honor x6b หลังจากที่พีใช้งานมากับมือถืองบ สามพัน กว่าบาทผมตัวนี้ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปมาผมข้างล่างคลิปให้นะครับ บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านที่พีแนบให้ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็นมือถือที่พีรู้สึกว่าสเปคกับราคาถือว่าคุ้มจริง บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับ แนะนำว่าให้กดซื้อเป็นลิงก์พีซื้อมาเองครับผมใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai พ่อพีก็กดในการสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้นะครับ มาดูว่ามันเป็นไงบ้างสเปคตัวนี้หลังจากใช้งานมันเป็นไงนะครับผมอย่างแรกพีจะขอเกริ่นก่อนว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่าแบตให้มาคือเยอะมากครับ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์กับการชาร์จตัวนี้สำหรับพีรู้สึกว่าเป็นการชาร์จที่เพียงพอนะสำหรับพีครับ ให้ชาร์จมาคือ สามสิบห้า วัตต์ เป็น Honor Super Charge ครับ บอกเลยว่าสเปคกับตัวนี้คือจัดเต็มมาก กล้องหลังให้เรามาเยอะจริงครับ ตัวนี้ ห้าสิบ ล้าน เป็น เอ ไอ Camera ด้วย มีไฟแฟลชในการดีไซน์ บอกเลยว่าเก็บ detail คือดีครับผม ด้านข้างมีปุ่มสแกนลายมือ ซึ่งเป็นปุ่มที่บอกเลยว่าสแกนสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอผมในการใช้งาน มีความรวดเร็วทันใจดี เพราะว่าพีก็ใช้งานบ่อยผมสแกนมือของ Honor รู้สึกว่ามันมีความเสถียรดีครับ พีใช้คือรุ่น base model ผมตัวนี้นี่ครับ พีใช้คือรุ่นนี่ครับ นี่พีใช้คือรุ่นที่เป็นแบบแบบแรมหกจิกบวกเพิ่มหกจิกกับรอมหนึ่งสองแปดความจุตัวนี้ผม แล้วก็ ซี พี ยู บอกเลยว่าเล่นเกมคือดีมากกับ Helio จี แปดสิบห้า Octa Core กับหน้าจอ เอช ดี Plus ผมตัวนี้สำหรับพีเนาะถือว่าเพียงพอ Android เป็น Android Global Support ไทยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแอปธนาคารต่างๆได้อย่างเพียงพอ แล้วก็เป็นตัว Magic โอ เอส เวอร์ชันล่าสุดด้วย แปดจุดศูนย์ บอกเลยว่า work มากตัวนี้ใช้งานซึ่งพีชอบกับตัว ROM Android ครับ รู้สึกว่า ROM มันมีการ touch การกดที่เพียงพอครับผมในการใช้งาน เช่นพีผมรู้สึกว่าหน้าจอตัวนี้มันสู้แสงดีมากครับนี่ครับ ปรับโหมดธีมเข้ม ธีมสว่างหรือว่าธีมอ่อนผม แล้วก็ผมตัวนี้สามารถปรับอัตรา refresh ตัวนี้ปรับเป็น หกสิบ ก็ได้หรือว่า เก้าสิบ หรือว่าปรับเป็น Dynamic หรือว่า Auto ในการปรับ refresh ก็ปรับได้ ถือว่าเกินคุ้มจริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันในการจัดการหน้าจอถือว่าดีจริงครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งแรมหกจิกบวกเพิ่มหกจิกสับพีเนาะถือว่าเพียงพอพี่ชอบในการเก็บ detail มากนี่ครับ คือด้านหลังสวยจริงครับ ด้านหลังสวยงามมากบอกเลย นะครับ เขียนว่า Honor ครับ เอ ไอ Camera พี่ชอบในการดีไซน์ตรงกล้องอ่ะ รู้สึกว่าสวยจริงครับ หัวชาร์จสายชาร์จในกล่องแถมมาผมแล้วก็แถมเคสครับ ซึ่งเป็นเคสใสด้วย เวลาเราใส่ผมนี่ครับ มันจะโชว์ body เครื่องครับ ซึ่งพี่ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะ พี่ใส่เคสที่แถมกับกล่อง ถือว่าดีมาก ฟิล์มหน้าจอติดมาจากโรงงานและเป็นฟิล์มใสครับ บอกเลยว่าสุดจริงอันนี้ครบจบครับ งบ สามพัน กว่าบาทไม่เกินสี่ใบเทาเนาะก็ถือว่าคุ้มครับผมตัวนี้นะครับ นี่ดีไซน์สวยครับ ด้านข้างพี่ก็ชอบผมมันเป็นดีไซน์ที่รู้สึกว่ามันมันแบบจับแล้วผิวสัมผัสของการดีไซน์ที่บอกเลยว่ามันมีความแข็งแกร่ง อึดทนแน่นอนผมตัวนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอันที่พี่รู้สึกว่าพี่พีใช้งานมาด้านข้างครับผมมันมีเฟรมที่รู้สึกถึงความแข็งแรงทนทานตัวนี้อ่ะนะครับ แล้วก็ทนกับการตกที่ หนึ่งจุดห้า เมตรด้วย เพราะว่า Honor นะ present บอกว่ามันตก แต่พี่รู้สึกว่าพี่จำสัมผัสมารู้สึกว่า body มันมีความแข็งแรงทนทานจริงครับตัวนี้ ซึ่ง work ครับผมสำหรับพี่รู้สึกว่าใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันเพียงพอมาก สำหรับการ touch ของหน้าจอนะผมให้ดูเลยว่ามัน touch ได้ดีจริงครับ ตัวนี้มันมีความ smooth มากครับ เวลาพี่จับพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าจอให้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ขนาดที่พอเหมาะพอควรมากครับ คือหน้าจอแสดงผลออกมา แล้วพี่รู้สึกว่าในการ touch ในการกดของตัวนี้มัน smooth แล้วถ้าผมเวลาพี่ดูรูปภาพเห็นไหมครับว่ามันมีการ render ข้อมูลได้อย่างเพียงพอมาก ถือว่าเจ๋งมากครับตัวนี้นะครับ นี่อันนี้รูปภาพนะครับผมนี่ครับผมพี่จะขอพูดถึงเรื่องรูปภาพเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างซึ่งพี่เป็นสัมผัสมารู้สึกว่าในการถ่ายรูป skin tone ของรูปภาพคือเจ๋งจริงครับ คุณภาพของ ROM Honor นะเพียงเชื่อใจเลยว่าเป็นตัว เอ ไอ Ultra Clean ห้าสิบ ล้านที่มีคุณภาพมากของตัวกล้องครับ กล้องคือดีจริง อันนี้ชื่นชมเลยว่ากล้องดีมาก คุณภาพดีมากครับกล้อง อันนี้ขอชื่นชมเลยว่ากล้องหน้าทำ bokeh เนียบมากครับ ถือว่าอันนี้พีชื่นชมเลยว่ากล้องหน้าทำ bokeh มาสุดจริงครับ นี่ โอเคมากเลยอ่ะ skin tone ดีมากครับ ขอชื่นชมเลย นี่ครับ ไปถ่ายอาหารมาครับ ก็ดูน่ากินนะครับผมตัวนี้นะ นี่รูปภาพ นี่ครับ มาดูว่าเห็นไหมว่าเมนูของกล้องครับผมจะเป็นไงบ้างผม ซึ่งอันนี้พี่ก็ใช้หูฟังตัวนี้ใช้ดีมากโตโซ่นะครับผม แล้วก็ผมตัวนี้นะ มาดูรูปภาพว่ารูปภาพเป็นไงบ้างที่ไปถ่ายมาครับ ในการปรับเนาะนี่ครับ ปรับเป็นมือโปร slow motion panorama แล้วก็ภาพถ่าย เอช ดี อาร์ แล้วก็หน่วงเวลาแล้วก็ลายน้ำแล้วก็ละเอียดสูง ห้าสิบ ล้านครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวกล้องมันจับพิกเซลคือดีจริงครับ นี่ครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่า work ครับ ดูครับผม ห้าสิบ ล้าน คือคุณภาพของกล้องสับพีนะ สีสัน skin tone จะออกแนวแบบสมจริงครับ สมจริงดูครับว่ามันสมจริงขนาดไหน ดูรูปภาพครับ คือมันมีตัวหน้าจอที่แสดงผลออกมากับตัวรูปภาพที่เราถ่าย คือมันมีความสมจริงกันจริงครับ เหมาะกับเป็นมือถือที่มีตัว เอ ไอ Ultra Clean นะผมตัวนี้ชัดทั้งกลางวันกลางคืน อันนี้พีผมซื้อมาเองรีวิวเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพีไปสัมผัสกลางคืนมาถ่าย ก็ถือว่าโอเคครับ กล้องหน้า ห้า ล้านสับพีก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับ ถือว่ากล้องสับพีนะ งบ สามพัน กว่าบาท ก็ถือว่า Honor ทำการบ้านมาดีครับ ถือว่ามีคุณภาพมาก ต่อไปพี่ผมจะขอทดสอบในเรื่องลำโพงว่า เฮ้ย ลำโพงเสียงมันเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ พี่ขอเปิดลำโพงเลยนะครับ นี่ เปิดลำโพงเป็นนี่ครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างครับ
Even when you feel low, you can still
ลำโพงหนึ่งตัวผมบริเวณด้านล่างนะครับผม ลำโพงหนึ่งตัว
go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I
สำหรับพีนะรู้สึกว่าเสียงถือว่า หนึ่ง ตัวถือว่าขับเสียงออกมาได้อย่างพอเหมาะพอควรครับ เสียงอาจจะไม่สู้ สอง ตัว แต่คุณภาพบอกเลยว่าใช้งานได้โอเคมากครับ มาดูว่าสีสันหน้าจอเวลา render ในตัว YouTube มันจะเป็นไงบ้างนะผม พี่จะขอเปิดผมวิดีโอในการรับชมให้ดูนะครับ วิดีโอในการรับชมใน YouTube สามารถรับชมได้คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ ซึ่งหน้าจอพี่รู้สึกว่า Honor ทำหน้าจอได้อย่างสีสัน ไอ พี เอส แบบมีความสวยงามดีครับ กล้องหน้าเป็นตัวหยดน้ำนะครับ ไม่ใช่กล้องหน้าแบบเจาะรูเนาะ นี่ครับ สพีรู้สึกว่ามันสวยดีครับหน้าจอ เวลามองมุมล่างมุมบนต่างๆครับ ถือว่าเพียงพอในการใช้งานของผมตัวนี้นะครับ นี่ หน้าจอผมสพีใช้ได้ผมตัวนี้ สู้แสงดีมากครับผมถือว่าหน้าจอสู้แสงดีจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาครับผมสับ ซี พี ยู ตัวนี้ Helio จี แปดสิบห้า อาร์ โอ วี พี่ปรับเป็น หกสิบ เฟรม บอกเลยว่าเพียงพอในการเล่นเกมครับ เล่นเกมในการจัดการคือดีมากครับผมนะครับ พี่ชอบในการแจ้งเตือนมาก รู้สึกว่าตรงนี้อ่ะมันแจ้งเตือนคือเป็นอะไรที่ pop up ขึ้นมาแบบดูหรูหรามากครับ อันนี้ชื่นชมมากว่ามันเจ๋งจริง แล้วมันมีความ smooth ครับ เพราะว่า Honor น่ะทำ ROM มาดีมากครับผมตัวนี้ขอชื่นชมเลย แล้วก็นี่ครับ Genshin Impact ครับ ตัวนี้ปรับเป็นค่า default ต่ำๆก็เพียงพอเนาะ พับ จี ปรับเป็นตัวเริ่มต้นสมดุลหรือว่าปรับเป็นแบบว่าลื่นไหลอ่ะก็โอเคครับผมตัวนี้ Free Fire Map พี่ปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงตัวนี้ จัดการความร้อนสับแบตตัวนี้ให้มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ถือว่าทั้งวันแบตอึดจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าเป็นมือถือที่มีคุณภาพจริงครับ บอกเลยว่าใช้งานมาถือว่าดีมากครับนี่ครับ พีชอบในการใช้งานทั่วไปอ่ะซึ่งมันเพียงพอผมตัวนี้สามารถในการใช้ตัว Multi Window ของการใช้หน้าจอครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมไม่สามารถแบ่งหน้าจอได้ผมแต่เราผมสามารถใช้ตัวนี้ครับ Multi Window ในการ Pop up หน้าจอของเราได้ผมตัวนี้นี่ครับ ซึ่งถือว่าฟังก์ชันทั่วไป สแกนนิ้วมือหรือว่าการปลดล็อกต่างก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นี่ครับ ฟีเจอร์การเข้าถึงผมตัวนี้หลายต่างมีให้เราครับ ถือว่าทำการบ้านมาดีมากกับงบ สามพัน กว่าบาทนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็พี่รู้สึกว่ามันมีความ smooth ในการปัดไปปัดมาของตัวนี้ผมนี่ครับ แอปครับตัวนี้มีการใช้โคลนแอป สามารถโคลนแอปได้ด้วยนะครับนี่ครับให้ดูเลยว่าสามารถโคลนแอปได้ด้วย ซึ่งเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าราคากับงบถือว่าคุ้มครับ Honor เดินการบ้านมาดีมากผมตัวนี้สำหรับพี่นะรู้สึกว่าเพียงพอผม แต่ถ้าใครผมหามือถือแบบราคาใกล้เคียงอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวผมพี่จะขอให้ดูก่อนว่าราคาที่ สามพัน กว่าบาทที่มีความใกล้เคียงกันมากครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับ นี่ครับผม สาม ตัวที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งาน สี่ ตัวมา ถือว่าดีกรีทั้ง สี่ ตัวนี้ถือว่ามีคุณภาพจริงครับ ตัว Oppo เอ สาม เอ็กซ์ ก็ถือว่าใช้งานดี ซึ่งดีไซน์เห็นไหมครับว่ามันก็มีความสวยงามใกล้เคียงกันมากครับเป็นมือที่สำหรับพี่นะรู้สึกว่าใช้งานได้ดีจริงครับ แล้วก็นี่ครับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ตัวนี้ก็ใช้งานดีเช่นกันครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าคุณภาพคือว่าดีครับผม ทั้ง สี่ ตัวนี้คุณภาพคือจริงๆอันนี้คือพี่ซื้อมา สามพันหกร้อย นี่แหละ เจ้าตัว POCO เอ็ม หก ถือว่าคุณภาพก็ดีผมนี่ครับผมว่าตัวทั้ง สี่ ตัวนี้ที่พี่ใช้งานมาถือว่าคุณภาพคือมันเกินคุ้มจริงๆครับ พี่จะขอแนบลิงก์นะผมในการสั่งซื้อทั้ง สี่ ตัวนี้ใต้คลิปนี้บางครั้งนะผมเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านนี้พี่แนบให้ใต้คลิปเป็นผลที่พี่บอกว่าพี่ใช้งานมาทั้ง สี่ ตัวนี้ถือว่ามีคุณภาพจริงนี่ครับผมในการดีไซน์ครับ ซึ่งตัว Honor x6b ก็ถือว่าสวยครับตรงนี้นะนี่ครับให้ดูเลย ว่ามันเจ๋งจริงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ